สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับ HeimerGinger นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่เรารอคอยก็คือวันที่ patch ห้าจุดสอง มาถึงแล้ว ก็เป็นวันที่ Lissandra เข้าแล้วก็ skin Garden Party เข้านะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่า skin ที่เราเข้าเนี่ย เราจะเอาตัวอะไรกันบ้าง แล้วก็อีเวนต์เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ มาเริ่มดูที่อีเวนต์แรกกันเลยค่ะ อันนี้เป็น Pre-T V Quiz ที่เพิ่งเปิดให้ทำไปเมื่อไม่กี่วันก่อน แต่ว่ายังมีเวลาทำอยู่นะ ถ้าใครตอบถูกหมดก็จะได้ของรางวัลเป็น Baron Nashor กับตัวของ Poro Coins เลย แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นอีเวนต์ของที่เป็นของ Lissandra เองค่ะ ก็เป็นอีเวนท์ที่ต้องเน้นเล่นตัว Lissandra นะคะ เพื่อที่จะได้ของรางวัลมา ซึ่งของรางวัลก็จะเป็นแบบสุ่มเขาต้อง draw เนี่ยเห็นไหมคะว่า draw แล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนของ Rift Adventure นะคะนะว่าเป็นอีเวนท์ที่ค่อนข้าง big เลยค่ะ น่าจะเป็นอีเวนต์ประจำ patch เหมือนอีเวนต์ Ruination นะคะ เราคิดว่าเขาน่าจะมีสิ่งที่เรียกว่า Request เหมือนอีเวนต์ของ Lissandra อยู่ แต่ว่าน่าจะเป็นอะไรที่มากกว่านั้นนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้ของรางวัลไปตามที่เขากำหนดไว้เลย มี Wool Mode มี Poro Energy มี Orange Gemstone แล้วก็มีกรอบรูปค่ะ กรอบรูปก็ตามธีมเลยนะคะ ชื่อว่า Hextech Power Crown โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ move กันมาดูเลยค่ะว่ามีอะไร อ๋อ นี่ไงคะ มีอีเวนท์ที่เรียกว่า The Rift Reborn Challenge ก็อันนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนเหมือนกันค่ะ เป็น Daily Mission ที่ทำไปเรื่อยๆ แล้วก็ถ้าจุดจบของอีเวนต์ก็จะได้ Orange Gemstone ต้องเล่นบ่อยๆนะคะ ต้องอาศัยการเล่นบ่อยๆ โอเคค่ะ อุ๊ย เพิ่งเห็นว่าเขาอัปเดตให้ตัวสัตว์เลี้ยงออกมาข้างนอกด้วย ส่วนอีเวนต์ของ Lissandra นะคะ หมายถึงว่าอีเวนต์ skin ก็จะเป็นมีให้ซื้อขาดเนาะ ตัว Lissandra เองก็จะลดราคาให้ซื้อตอนอาทิตย์แรก แปดร้อยเก้าสิบ ไวคอค่ะ ลดมาหนึ่งร้อย ไวคอสำหรับใครที่อยากจัด Lissandra เดี่ยวๆก็สามารถจัดได้เลย เพราะเขาถูกลงเยอะมาก หมายถึงว่าร้อยไวคอสำหรับเราถือว่าเยอะมากแล้วนะคะ ส่วน bundle ก็จะมี bundle ของอ่ามอลไฟสีปกติ เซราฟีน ลิซันดรา กาเลน ทริสตาน่า ที่เหลือก็จะเป็นพวก pose กับท่ากรอบค่ะทั่วๆไป แล้วก็จะมี Home Guard Trail นะคะ แล้วอีกอันก็จะเป็น emote ของมอลไฟนั่นเอง ซึ่งถ้าซื้อ bundle รวมๆเนี่ย ก็ลดราคาได้เยอะเลยนะ เพราะว่าเขาลดราคาทุกอย่างเลย ลดมา สองร้อย ไวคอที่เป็น skin ปกติ แล้วก็ลดราคาท่า pose ลดราคากรอบมาครึ่งหนึ่งเลยค่ะ อืม แล้วก็มีกล่องสุ่มเหมือนกันนะคะ เราคิดว่าหลังจากนี้เขาคงทำกล่องสุ่มเหมือนเดิม เวลาเอา skin ไหนๆออกมาขายใหม่ๆ ก็ถ้าสุ่มจนถึงตันก็จะได้ emote มอลไฟที่ชื่อว่ายูเรกาค่ะ emote ขยับได้เนาะ แล้วก็ถ้าใครสุ่มแบบปกติ ก็มีโอกาสได้กล่องสุ่ม skin แล้วก็ได้ได้ Poro Energy แน่ๆ แปดสิบ Poro Energy ค่ะ เดี๋ยว เออเราก็จะมาดูกันเลยนะคะกล่องสุ่ม skin เราเนี่ย เราสุ่มอะไรได้บ้าง เราจะมาลองสุ่มกันนะคะ จากที่ไม่เคยสุ่ม โอเค อันแรกค่อนข้างเกลือใช้ได้เลยค่ะ Buy again อันที่สองก็เกลืออยู่ดีนะคะ <laughs>
โอ
อัน้นี้สามก็ยังเกลืออยู่ดีค่ะ คือโชคไม่เข้าข้างกันเลยใช่ไหม ถามจริงๆ ลิซันดรา เซราฟีน อ่ะ เดี๋ยวเราลองสุ่มอีกกล่องหนึ่ง ถ้าเขาไม่ออกเราจะไปซื้อขาดละ อุ๊ย ออกมาตัวหนึ่ง โอ้ my god มาดึงนะ เรามาลองดูกัน use อุ๊ย <laughs> เก่งมาก เอ้ย แต่นับว่าดีนะ คือต้องบอกทุกคนก่อนว่าตอนแรกอ่ะ เราไม่ได้มี plan จะซื้อทริสตาน่าเลยค่ะ เราจะซื้อแค่เซราฟินกับลิซันดาเนาะ แต่สุ่มทริสตาน่าได้ก็นับว่า เออ โชคเข้าข้างเรามากๆเลยนะ อืม confirm ทุกคนคิดว่ายังไง เราควรไปต่อไหม หรือว่าเราซื้อขาดดี เรตติ้งการสุ่มเหรอคะ คือถ้าจะไม่ผิดนะ การันตีของกล่องพวกเนี้ย สุ่ม maximum สิบ กล่องใช่ไหม มันจะออกมาหนึ่ง skin แต่การที่มันออกมาก่อนนะว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก มันมีสิ่งที่เรียกว่า rate สุ่มอยู่ก็คือการันตี Pro Energy การันตียูเรกา ศูนย์จุดหนึ่ง Garden Party Random Chest Skin นี่ไง การันตี draw เขาเท่ากับว่า ถ้าสุ่ม สิบ กล่อง มีโอกาสออกหนึ่ง skin แต่เราออกมาก่อนแล้วหนึ่ง skin เราต้องสุ่มอีกสิบกล่อง เพื่อที่จะการันตีหนึ่ง skin งั้นเราจะลองมาเสี่ยงดวงสุ่มกันอีกครั้งนะคะ อืม เกลือ อืม ก็ยังเกลืออีก เราสุ่มจนถึง สองหมื่นหนึ่ง แล้วกัน ถ้าเรายังไม่ออกอีก skin เรา เราจะซื้อขาดละออกมาเถอะขอร้อง สภาพ ทำไมอุบาทขนาดเนี้ยดูท่าทางมันไม่น่าจะออกมาเลยนะ เอาจริงๆ ทำไมอ่ะ เนี่ยขาดอีกหนึ่งอันน่ะ มันต้องได้แล้วดิ เออ นี่ไง สุดก็คือในสิบกล่องอ่ะ มันจะไม่แค่หนึ่ง skin จริงๆ ต่อให้แบบเราจะเขาจากสิบกล่องที่เรานับไปหลังจากเราได้ skin มันก็จะไม่ได้ให้เราอยู่ดี อุ้ย
อุ้ย
ได้ลิซันดรามาแต่นะว่าค่อนข้างเกลืออยู่นะ
ลิซันดรา
เพราะว่าเราสุ่มไปยี่สิบกล่องใช่ไหมยี่สิบกล่องคูณร้อยสามสิบเท่ากับสองพันหกร้อยไวคอ แล้วเราได้แค่ลิซันดรากับฮิสตาน่า ซึ่งเราซื้อขาดดีกว่า ถูกไหม ก็ไม่เป็นไรค่ะนะ อันนี้นะว่าเป็น case study ให้คนได้ดูกัน โอเค เราจะไม่สุ่มต่อแล้วค่ะ เราจะ move ไปซื้อ bundle ปกติเลย ตึม It's me Seraphine โอเค use ซื้อ bundle Lissandra นะคะ โอเค use อุใช้ได้นะคะสำหรับการสุ่ม skin ครั้งนี้ โอเค แล้วเราก็จะมาเล่น Lissandra ให้ดูกันนะคะ ก่อนใน อุ๊ย เจอห้องพอดี เราก็ได้มีการเล่น Lissandra ไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ประมาณ ห้า ตา เราก็ยังไม่ได้รู้ combo กับการที่เล่นสักเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเล่นให้ดูกันเลยค่ะ เราก็มีไปถามคนอื่นนะ มีไปถามคนในกิลด์คนที่เคยเล่น พี ซี มาเขาก็ให้คำแนะนำมาอย่างดีค่ะ เรา appreciate มาก เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเล่นกันให้ดูอีกรอบ เผื่อมันจะหายบูดบ้าง <laughs> เราอัดไว้หลาย take มากค่ะ แต่เราแบบ เออ เล่นไม่ดีเลยเนาะ แล้วเราก็อยากให้ทุกคนได้รับสิ่งที่ดีที่สุด คืออย่างน้อยก็ไม่เห็นเราอนาถเกินไปค่ะ <laughs> อุ๊ย ทำไมอีกฝั่งเขาดูโหดจังเลยอะทุกคน มาค่ะคุณพี่ When auto aiming, Lissandra prioritizes casting Frozen Tomb on herself over the target ก็คือเขาบอกว่าเวลา Lissandra จะใช้ ultimate ก็คือ Frozen Tomb ของเธอเนี้ย เธอจะใช้ในตัวเองมากกว่าที่จะให้เป้าหมายนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะเล็ง skill นี้เราก็ต้องเล็งไปที่เป้าหมายแทนนะคะ อุ้ยมีวอร์ด เลนล่างเป็นเซนนาเซริ เลนเราก็จะเจอลิซันดราเนาะ เป็นตัวที่ยอดฮิตในตอนนี้เลยค่ะ ลีซินเราจะไปเวทป่านะ เดี๋ยวเรา wave นี้เสร็จเราจะไปเติมลีซินนะคะ เพราะว่าเขาต้องการกำลังเสริม การเราเดินตามป่าโดยการที่เราเป็น mid lane เนี่ยค่อนข้างสำคัญนะคะ อุ๊ย ว้าว เลิศ ลีซินเลิศ เอาต่อ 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 ว้าย ลิซาน่าไม่ตาย อืม แต่เราได้พี่เคนมานะคะ อุ๊ย เอทอกเขาก็มาว่ะ ลีซิน แต่ว่าเรายังแบบ นี่ ฉันได้ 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 อุ๊ย ฝั่งเขาก็ได้ เอทอก ไม่ใช่ เออ ใช่ ฝั่งเขา ฝั่งเราก็ได้ เอทอก เหมือนกัน พูดผิด นี่นะคะ Hextech Rootkit อันนี้มันทำอะไรได้เนี่ย ขอลองดูหน่อย ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นป้อมตีใครสักคนป่ะ ป้อมตีศัตรูป่ะ ถ้าเราจำไม่ผิด เธอทำได้ฉันก็ทำได้ค่ะ ลิซันดรา เพราะเราก็คือพี่น้องกัน กาสลองซองปีบนะคะ เราก็ต่างคนต่างฟาร์มกันไปก่อนนะ แต่ลิซินติ๊กจะมาเราควรเข้าเลยใช่ไหมอุ๊ยหนี เออ ulti ปึ้ง ปั้ม โอ้ยฉันโดนลาคิวอ่ะพวกเธอ นอยว่ะ อุ๊ยกาเลนระวังนะ เราเห็นว่าเคนน่าจะไป เคนไปจริงด้วย กลับก่อนเพราะว่าเรานี่มานานแล้วอะ ขอกลับก่อนนะคะ เลนล่าง so far so good โอเค พอลูเซียน เป็นตัวที่ชนะเลนอยู่แล้ว มัน ลูเซียนเขาชนะเซรีอะ <laughs> เลนล่างอีกฝั่งก็จะลำบากนิดนึง อุ้ยกลับมาก่อนลูก ซิลิซ่าลงไปลูก โอ้ my god กลับมาที่รัก อืม เราโดนอะไรหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าจะโดนนะ ขอเดินแบบเปรี้ยวๆหน่อยละกันนั่นไงว่าละ อุ๊ย เลิศ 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 มีคนอยู่ค่ะ เซนน่ากับพี่เคนนะ ลูเซียนอันตรายเวอร์ อุ๊ย เราโดนด้วยเหรอ hitbox skill หนึ่งมันกว้างขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย มีหวาดปะ ฉันจะเข้าแล้วนะ ปึ้งล็อก อุ๊ย โดนปั้มตีกรีด โอ้ อย่าทำฉัน อย่าทำคอย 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 อะไรอ่ะ ทำไมเราล้าคนอื่นยากจังเลยอ่ะ ลิซันดราเรายาก เรายากเพราะสั้นเราล้าคนอื่นยากขนาดนี้เหรอ อุ้ย ulti ก่อนละกันค่ะจุดจุดนี้ หนีก่อนนะคะ เออไปค่ะ อะไรอ่ะ ลีซีนโอ้ย ล้านหมดเลย <laughs> ลีซีนเธอจะทำอย่างนี้กับฉันไม่ได้ แต่เมื่อกี้เรากด ultimate สวยนะ เราเราขอชมตัวเองนิดนึง เพราะว่าลิซันดราตอนนั้นน่าจะมีวอร์ดค่ะ เราลิซันดราก็ warp เข้ามาพอดีแล้วเขาก็คงจะ ทำอะไรสักอย่างกับเราเพราะเลือดเราน้อยเนาะเราก็เลยกด ulti สวนเลย เดี๋ยวเราจะฟาร์มกันไปก่อนนะไม่รู้ว่าลิซันดราอยู่ไหน ไป gank เลนล่างแล้วอยู่นี่ไง ขอ poke หน่อยละกัน ของเรานำเงินเรานำนะ เพราะฉะนั้นเข้าไปเลยสิคะจะรออะไร อุ๊ย มาติสวนทันน่ะอุ๊ย มันแฟดทันด้วย โอ้ยโอ้ย เขา ulti ไปแล้วแล้วก็แฟดไปแล้วนะคะ เคน่าจะต้องไป gank บนแทนเพราะว่าเลนล่าง gank แอบยากนิดนึง นิดนึง ลิซ่าอีกฝั่งเวลตามเราค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าเขาตายไปต้นเกมเนาะ แล้วเขาก็ทำให้แบบเกมมันตามไปเลยเพราะว่า ลีซิน snowball นะคะ มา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  Hextech Root อันนี้ทำอะไรได้เนี่ย warp มาอย่างนี้เลยเหรอ เลยเหรอ อุ๊ย ชิบหาย อยู่ในป้อมอ้า ulti ช่วยชีวิตนะคะ นี่ แกฉัน solo queue ได้แล้ว แม้ว่ามันจะเข้าป้อมโง่ๆไปไหนก็เถอะ ว้าย อย่าทำฉัน อ้อเกือบ อ้ออ้อเสียวเหลือเกินนึกว่าเมื่อกี้ถ้าเซนน่ามายิงเราทีเดียวเราน่าจะขิดไปแล้วนะคะ น่าจะไปเฝ้าสวงสวรรค์ โอเค เดี๋ยวเราไปโซน Rift Herald กันต่อดีกว่า การเลนกำลังต่อสู้อย่างเมามันกับเอทร็อกซ์ แต่การเลนเราเขาบอกว่าเขาจะเล่นสายดูดเลือดนี่ไง ดูดเลือดจริงด้วย เรากำลังไปช่วยแล้ว อะไรอ่ะ โอ๊ย ตี auto ไปแล้วกัน skill ไม่โดนสักที แต่ละสิ่งแต่ละอย่างแต่ละคน ฉันเศร้า ฉันเหงา ฉันท้อ โอเค เรามาช่วย รีเอา Rift กันนะ อันนี้เป็น Hextech Gorilla Turret ก็คือจะเป็น ป้อมปืนที่เอาไว้ตี กับป้อมปราการแทนที่จะเป็น Rift Herald ชนแทน เป็นการรีเอ่มการอัพ patch ที่เราไม่รู้สึกไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ เพราะว่า มันค่อนข้างจะแบบ
ไปคุยกับรากมะม่วง
<gasps> อย่าทำฉันอ้า อ้า Oh my god อ้า เกือบตายเอออันนี้ทำอะไรได้เนี่ย อ๋อ เขาจะสุ่มให้ว่าเราจะได้อะไร อันนี้ได้ได้ตัวเล็กแล้ววิ่งไวใช่ไหม ถ้าจะไม่ผิด นี่ไง reduce size and increase movement speed ตามนั้นนะคะ เออ พอเรารู้ combo ลิซันดราแล้วมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะ คือตอนแรกอะเรารู้สึกว่าตัวมันเล่นยากมาก เพราะว่าเราไม่ได้มีพื้นฐานจาก พี ซี มาก่อนเนาะ แล้วเราก็แบบ ไม่ดูแข่งอะไรเยอะขนาดนั้นนะคะ แต่เห็นว่าเออเฟเกอร์เขาเป็นคนที่เล่นลิซันดราเก่งมาก เราก็ได้ยินมาว่าเออลิซันดราแบบเป็นแชมเปี้ยนที่มันซีซีหนานะ แล้วก็ มันอรรถประโยชน์ค่อนข้างเยอะใน teamfight เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะ แบบ อยากลองเล่น mid mid <laughs> อยากลองเล่น mid lane ดูค่ะ แบบ พอเราเล่น mid lane มันก็ช่วยเพื่อนๆแบกได้อะไรทำนองนี้เนาะ ตีป้อมไปก่อนละกันจ้า แล้วมันก็เป็นตัวที่เราว่า ตอนแรกเราว่ามันค่อนข้างขาตายนะ แต่จริงๆลิซันดาขาไม่ อุ้ย กดอันผิดอ้า ไปกด ulti เฉย บูดเกิน คุณน้า มาเอาอะไร มาเอาอะไร มันดูไม่ได้มีแค่เซนน่าหรือเปล่า ยืนแบบนี้ อุ๊ย นั่นไงฉันว่าแล้วได้พี่เคน อย่าทำฉัน อย่าทำฉันเลยค่ะพี่เคน อุ๊ย วายลีซินมาซ้อนทัน โอ๊ย กดไฟไม่ติด โอเค ลีซินทำดีครับ อืม ด้วยความที่ลีซินเขาเป็นตัวต้นเกมอะเธอ เวลาแบบเขา snowball ทีก็คือ snowball ยาว ถ้ามันแบบไม่ late game เกินอะนะ เพราะว่าเออเขาต้องอาศัยกับการ gank ต้นเกมให้มันดี เพราะว่าถ้า gank ต้นเกมไม่ดีแล้ว ถ้าเลนอื่นพังพินาศเขาก็จะไม่สามารถกู้ฟื้นขึ้นมาได้ ถ้าเขา gank ต้นเกมไม่ดีนะคะ อันนี้คือมาเอาอะไร นี่ขอหน่อย <gasps> โดนลาส อย่าทำฉัน อย่าทำฉันเลย อ้า
กูเข้าบ้านมึงแหละไอ้เหี้ยโง่
โอ้ยโดน shutdown อ่ะ ขอความเป็นธรรมให้ดิฉันด้วย น้องแม็กสู้เขา เออ น้องกัน ไปเลยสู้ๆ อุ้ยรูดขาสอง <laughs> โดน shutdown อ่ะ อุ้ยทำอะไรอ่ะ อย่าบอกว่ากด ignite เออ กด ignite จริงด้วยว่ะ <laughs> โอ้ย แต่ละคน combo ของลิซันดราตอนแรกอ่ะ เออ เราก็นึกว่ามันยากเนาะ อย่างที่บอกไป แต่ combo จริงๆของมันก็คือสามใช่ไหม สาม สอง หนึ่ง หรือว่าสาม สี่ สี่ก็คือ ulti ให้อีกฝั่ง หรือว่าให้ตัวเราก็ได้ ถ้าเราเข้าไปกลาง fight ก็อาจจะกดสี่ให้แบบเออมัน slow ศัตรูรอบๆ แล้วก็ทำ damage ด้วยเนาะ นี่ เป็นตัว burst นะคะ ตอนแรกเรานึกว่าลิซันดราเป็นตัว kite แต่จริงๆนางเป็นตัว burst แบบ burst สุดๆ อ้าว โอ้ เกือบคิด นางเป็นตัว burst ที่บาง ถ้าไม่ออกของแทง คือเราก็ได้ยินมาว่าแบบบางบิวอ่ะ เขาออกอันนี้กัน เขาออก Rod of Ages เขาออกกระจกอ่ะ เราจำ Crystallize ใช่ไหม Crystal Reflector เขาออกกระจก แล้วก็ที่เหลือก็ออกเป็นแบบกัน skill ลาบาดอนอะไรเงี้ย คือออกของคล้ายๆไดอาน่า แต่ว่าไม่เชิงค่ะ ไดอาน่าคือเมื่อก่อนจะเป็น Rod of Ages เนาะ แล้วก็เป็นลาบาดอน เป็น Crystallize แล้วก็ว่าไปเพราะนางเป็นแบบ fighter แต่ว่าลิซันดราไม่ใช่แบบนั้นค่ะ ลิซันดราเป็น mage control ที่ค่อนข้างเข้าไปคุกวงใน แต่ไดอาน่าคือเป็น fighter แบบสู้ๆแบบช่ำๆอะไรแนวๆนั้นเลย ตัวนี้ดูได้ทันจะมีประเด็นอีกแล้วนะคะลิซ่าเดินหลุดค่ะ อุ้ยแฟดแฟดแฟดว้ายน้องกัน เข้าไม่ได้อะขอโทษนะ ไม่มีแฟดอะทำไงดี แต่เรามี skill สามนี่ว่าไป เออ อุ๊ย ระยะถึงด้วยหรอ
จับมันตายเลยบีบี้
คิด โอ้ my god เลิศ เราแบบ คือตอนแรกที่เราเล่นลิซันดราคือเราไม่รู้ combo นางไงเราก็แบบ trade lane มั่วมาก ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงอะไรเงี้ย แล้วพอจับทางนางได้นางเป็นตัวที่เล่นสนุกนะ แค่ต้องจับทางให้ดีว่าเออ skill นี้ต้องใช้ยังไงใช้ตอนไหน เป็นตัวอาศัยจังหวะพอสมควรแล้วก็เก่งใน team fight มากๆนะคะ คือใน lane phase ถ้าเจอตัวที่แพ้ทางนะก็อาจจะทำอะไรได้ไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าถ้าเจอตัวที่แบบเออพอๆกันสู้สูสีกันได้ แล้วก็เออไม่ได้แพ้อะไรขนาดนั้น ก็เรียกได้ว่า พอมา teamfight ก็จะเป็นตัวที่ โอ พี มากๆตัวหนึ่ง เพราะว่ามันมีทั้ง slow ทั้งแบบ root ขา ทั้งแบบ warp ไปนู่น warp ไปนี่ เป็นตัวที่เก่งมากๆในสายตาเรา อุ้ยเขายอมแพ้เลยอะ เลิศ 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 โดยสรุปนะคะ เราความคิดเห็นของเรานะ ลิซันดราเป็นตัวที่เก่งตัวหนึ่งค่ะ mage control ที่เก่ง damage แรง เป็นตัว burst แล้วก็ต้องเล่นอาศัยกับ teamfight ให้ดี ต้อง set fight ให้เพื่อนให้ดี บางทีเราจะเข้าไปเปิดก็ได้ หรือจะรอเพื่อนเปิดก็ได้ แต่ว่า เออ คนที่เราคุยๆมาเขาก็พูดว่าจริงๆแล้วลิซันดราเป็นตัวเปิดนะ แบบพุ่งเข้าไปใช่ไหม แล้วก็ ulti ปึ้ง มันจะทำให้แบบวงแตกเลย แล้วก็จะทำให้คนแบบรู้สึกทำอะไรไม่ถูกอะไรเงี้ย แต่ในขณะเดียวกันคือเพื่อนก็ต้องตามเราด้วยนะ ถ้าเพื่อนไม่ตามเราก็คือแบบสู่ขิต เออ ลิซันดราก็ความรู้สึกของเราก็ประมาณนี้ค่ะ อย่างไรก็ขอบคุณทุกคนที่มาเล่นด้วยกันมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณคนที่ชมคลิปด้วย ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ช่อง HeimerGinger ด้วยนะคะ ถ้ายังไงก็ไว้มีโอกาสจะมาเล่น Lissandra หรือเล่นตัวอื่นให้ดูใหม่ แล้วเราก็จะมีรีวิว skin ของตัวอื่นในอนาคต ขอบคุณมากเลยค่ะ Finally เราก็ได้ขี่ T-Hex แล้วทุกคน หลังจากแย่งชิงกับคนอื่นมานาน อันนี้เป็น match up ที่สามหรือที่สี่เนี่ยแหละค่ะที่เราได้ไปขี่นะ เราก็เล่น Lissandra แล้วก็ขี่ T-Hex ค่ะ แบบดีใจมาก แต่ว่า เออ เรารู้สึกว่า T-Hex มันเดินช้าๆไปหน่อยไหม แต่ว่ามันพ่นไฟดูดิแบบโอ้ยโคตรเท่ เท่สุดๆ อุ้ยพ่นไฟมันเคลื่อนที่ไม่ได้หรอ ถามจริง แต่ไม่เป็นไรนะคะ แค่เราได้ขี่ T-Hex เราก็ดีใจ อุ้ยปัดด้วย มาพ่นพ่นพ่น จิ้วจิ้วจิ้วกระสุนกระสุนกระสุน เออ พ่นอีกพ่นอีก ตีป้อมอีก ตีป้อมอีกค่ะ โอ้ยฟินนะได้ขี่ T-Hex ที่ HeimerDinger เป็นคนประดิษฐ์แล้วนะคะ อย่างไรก็ HeimerDinger จะเข้าในตอนเดือนตุลาคมนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนไปเล่นน้องด้วยนะคะ ส่วนเราจะเล่น HeimerDinger เอาเลนเองค่ะ เย้
Enemy slain. Ace. Victory!